ดีทุกคนเมื่อนี้เห่ากับมาตลาดนและเนาะพอดีมาหาเลาะซื้อซื้อกุ้งแล้วทุกคนแต่ว่าหาสืา้อหาเลาะเมื่อก่อนเราเขาจาขายอยู่บนใดตลาดบอนเก้าที่เหาเคยมาในอะไรทุกคนเลยแต่เก้าว่าไปตลาดคลองเตยแต่ว่เมยเมยแล้วก็พ้ากันมาตลาดที่ใกล้ๆบล้บอยู่เนี่ยเนาะมาเมื่อใดเขากับเป็นแนวขายตลอดนะ้อยู่ตตลาดนี่กัน มือหนึ่งขนมเนี่ยหนึ่งมือหนึ่งขายแบบเนี่แต่ว่าอาหารขาเจ้าก็น่ากินนะทุกคนแต่ว่าห้าบ่บได้ซื้อเนาะห้าสิไปหาแล้วบางหาซื้อผักซื้อเน้อเนี่ยห้าสิอมือเฮ็ดอยู่เห็ดกินนห้าสิเห็ดต่ำกุ้งละมาเนี่พอวากลางแต่มาเนี่ยแกจมอยากกินกุ้งแต่ดดด,ดแล้วแต่ว่าห้าบ่บได้กินก็คือกระทุงข้ปุ้นเนี่ยนี่นะึนี่ทุกคนเห็นแล้ววันที่ขาเจ้าขายกุ้งนะ มีไหล่ยี่ห้อแล้วมีสามยี่ห้อนี่อัน 200, si. น omon, ดดี้เน okay. ี่ยอันละร้อยป่ะอันละสองร้อยแล้วก็สามร้อยห้าสี่เอาตัวไรห้าสี่เอวตัวตัวกิโลละสามร้อยทุกคนแต่ว่าห้าสี่เอาครึ่งกิโลเนาะครึ่งกิโลร้อยห้าสิบกุ้งก็มีกระตุงน้ำหนามสดๆด้วยทุกคนเลยมันกับพ่อซื้อกินอยู่ได้ทุกคนเลยน่ะกุ้งมีกระตูงแบกไงกรตูงแบบไงทั้งเหมือน มาทุกคนวันนี้ห้า็สินมาเลิกเพราะว่าเมค้าเพื่อนเราเลิกเอาก็ได้เฮาก็เลยพากันเลิกเอาตัวที่แบบมันแน่นๆตึงๆเนี่ยเนาะมากินเพราะว่าห้าวิมาต่ำกินอันนี้เฮาก็เลิกไปเลยเลอกเอาแต่ตัวงามๆตัวหญ่ๆเนี่ยแล้วเนาะคันเพิ่นวานเต็มกะต้านี่นะพอดีหนึ่งกิโลแต่ว่าห้าเอาครึ่งกิโลเนาะชิคุวาสิไดจักตัวมาเพิ่งทุกคนกุ้งก็ มันจะตัวยิ <principe> ่งยิ่งห่างแบลเขว่งนี่เลยเลือกเลือกเลือกกันเลือกเอาอยู่นี่เลยไปเลือกมาพี่กไปพลิกมาเงินเลือกกันเลือกแล้เลือกบอลแล้วเลือกบอลถูกกว่าสี่ได้ถึงกิโลกับพอเดียวเลือกยี่ห้าเลยตอนนี้เฮากันเลือกได้แล้วนะทุกคนเฮากับจ่ายเงินพันไปเลยร้อยห้าสิบบาท ดีไปหาเลาะซื้อมาไม้หาซื้อผักซื้อหญ้ากันเนาะเขากันเลาะอุปก่อกรรนว่ามันมีอย่างนี้มันนี่หาวกับผักกันเนี้ยไปเลยคือจีเติมวันนีข้ามาเบิรกมาไม้เนะทุกคนมาไม้ก็มีมะส้มมันนี้บ่มีมาลันแย่อยู่บนนี้หาว่าซื้อซื้อมาลําแยงมีกำบังอ่างงูนะจ๊ะหากับขึ้นเลาะไมเนะทุกคน มีมีบักเขียบอี่แต่ว่าห้าสเสือเอามาลำไ่เนาะตอนห้าวตอนอคนจ้างกิโลมาลำไ่แต่ว่าหา้ามบบิได้ให้ทุกคนห้ามกระหามเบิ้งเมื่อไม่ยังเท่านี้นะแต่ว่าหา้าวไปซื้อมาลำไอ่อือมไปแซ่บเรินะมำใส่ตุอตอ่องตองห้าสิเอามาลำไ่พูนเนี่ยมันเปตแต่แบมันห้ากระสีมาหาซื้อมากระถินทุกคน เอามะากะทินเมื่อแกใส่ส้มตำค่ะทุกคนเอาสื่อเอามะกะทินกับผักหอมห้อย่นี่เนาะเพิ่นขายมาัดละสบ้านนะจ๊ะมะกะทินกับมัดละสบ้าทผักหอมห้อกับมัดละสบ้านพอดีเป็นซาบาทน่ะทุกคนนี้เอากะเลือกได้แล้วแล้วกะอันให้นะคะเพิ่นใส่ถุงให้เลยเฮากะจ่ายเงินไปยี่สิบบาทนะจ๊ะ หลังจากที่ได้ผักกลับมาไหมแล้วก็ห้ากับสิผ้าก,กันยางลอเมือนะทุกคนแต่ว่าห้าบุทันได้ซื้อมาแต่งแล้วก็บุทันได้ซื้อผักสลัดเมื่อกินกับนะทุกคนแต่ว่าห้าสีหายยางลอกเป็นก้อนวันนี้ห่ากันนิ่มัน,เ,นมเจอเลยทุกคนห่าก็ะเลือออกมาแต่งแนละ้วเนาะพอเด็สิเอามาแต่งน้อยนะทุกคนเ,เมื่อกินกับส้มตำวันนี้นะพัาก,กันเลิอเลือก,กับลังกินเลยโดนน้อยะวันคอยเสืเอ้อมาแต่งปลายฟีไป,ป,ไป,ปลายปอดมาแล้วนี้ แต่ว่าเขาเจ้ามันเป็นพันของมัน่นเนาะมาแต่งน้อยนะจ้ะเอากพอเดีเลือ่ออ่าพอเลยทุกคนเอาซื้อมาแต่งกบมานาวอยู่นี่ก็พอดีสามสิบห้าบาทนะจ๊ะ mm hmm. แต่เนี่ยเากระทาให้ปลาคาิ่นใสถุงให้เลยจ่ายเงินไปจ้ะสามสิบห้าบาทได้แล้วได้แล้วแล้วก็พอเดียางเมือ่อเมื่อนี้พอเดียางลบไปลบมาเนาะ หาซื้ออันนั้นอันนี้อยู่ตามตลาดนี่ซื้อพี่เลยซื้อผักซื้อยางกะะแล้วน้องทุกคนแต่ว่าเ้ามาซื้อมะพร้าวแล้วก็พ้ากันเมือเลยนะทุกคนตอนซื้อผัากะวัลไทยคิปใชนะทุกคนไอ้มันโคตรหลายสนจานเดียวน้องพว่าคนอยู่ตลาดมันหลายไงยางพันไปพันมามันก็สีบางสีเจอกันเลยนะทุกคนเอากะมาแวะซื้อมะพร้าวแล้วก็พ้ากันยางมือวันนี้เงินเผิ่นกระใสถุงให้เลยทุกคนเผิ่นโจให้ข้างี้เลย ซื้อมะพร้าวสองนุ่ยนะคนไค่ะนุน่ยละสิบห้าบาทนะคะกับซื้อไปสองนุ่ยจะสามสิบบาทนะจ๊ะอืมอ้าวไปพักกันมือบันนี่ตอนนี้เฮาก็อาบน้ำพี่เลรนแล้วนะทุกคนแล้วก็สิไปเฮ็ดกินต่ำกุ้งอยู่ห้องน้ำพิมพ์ไปแล้วทุกคนจ้ะตอนนี้ก็พาเดี่ยวซ่อมพักนะทุกคนสีเกมพักลงไปล้าง เสียตัแองนหนที่เสียตัแอกที่เขากแก่ในมะกะถินผมมีทางมาแต่งผมทุกคนนี้โหระฆาห์ห้าต้นนะจ๊ะทุกคนนี่บัตรละยสิบบาทเฮ้ยมาโท่าฮันดิซะเฮ้ยมีมีมาโทราพัดดั๊ด้วยมีกระถิอนี่ทุกคนเอ้ยนี่อันนี้กระมาลาสิบบาท ตำเลยยูรงพรบาล่า,าทุกคนปฏิการถ้าเดี๋ยวลุ่มไปล้างไะจะจ้ห้แก้มแคทิ้งห้ากันลุ่ไปล้างผ้าไม่ต้องใจตจสวยก็ได้ต้อง,อด,ด,งดอุ้งอกน้หาเพิ่มไหมเจอาบน้ำเพิ่ักคิ่มอากจเจออะ ดีเลยมันแก่ข้าวไม่หมักข้าวเกลยการกมือเลือกไม่จ ตัตนตับน้กระน้นระเตับมีสลัด้นกรบเพน้กระเพน้รเงมได้แลน้นไล้ได้ั้หอมทุกคนเลยกอบ้านเห้านต่ไรลาบนนเนียบทุกคนเลยมาตะกี้ป้าคือซอสหอกไหมคอ่ <c oughs> อ <c oughs> 你还在生？ Uh ุกครับทุกคนเดแล้วลำบาก้องคนเล อ uh. <sol id> pues okay? ืมแต่จะเรียบว่มากเลยอโ่ะนั่นนะเล้วก็สิบหกี่นว่าต่ำสุดต่ำเลยนะเออเแต่ละเฟส ห่อสนับิกนอละมาได้มาได้อใจไว้หวคนไหมันหายอรุไหมีนะทุกคนไปได้หา้้อปงนำตางพวกเราเริ่มจากงยก่อนนะคะควันนี้เราพูดไทยนะ เรีนยนตอนี่นตนที่สองสีเขาเหมือนน้นเลยนะๆๆๆไม่ร้อน่ีดดีเาไิมดไพ่มอะสาเซียงเป็นเนิไต้น้อบขึ้นี่นนนนมนีน้องขึ้นตบก,กันไนะตดนสิลมูดิลาอา,า,าัาันยินดีนะ เียลใส่กระเทียมลงไปนะจะเ่กลือเกลือนาะพี่น้อน้องก็ตอนนี้ชนนึเกลี่มากะทินขึ้นมาใเป็นุกดาน มองมองก่อนไปเช็ดด้วยกันคอยติดคนดูคุมาทางื่อนหากคำ

โอ้ยกระซ่าน้ลม้ยเนาะเลี๋ยว้ท่านซุบท่านบนี่พอเลยนาะข้อรกโเลยไ้านรับตรงโถได้ั้ยน้องปเสรดิเสร็้ยืมุณน้ำใแล้วนะต้องหัดจะเจ้าให้มันอยู่เขาลุณทำโจ๊กขิงกับใบบ้างดีกว่โที่ลย ตื้นเลยไม่กินตื้นเบ่งก็งอใช่ดีไหม่อนด้งกกมาได้แล้วายตูกับแป่งนมาเลยค่ะแบ่งเป็นแบนเมืนเลยตกุ้งนื้นมีสั่ต่าโลกทุกคนเอม่ได้พอกุ้งจะเธอตู่มัเจดีไม่ไปแต่เ่ยเลยวันนี้นะไปๆนี่พอเดยวกิน ผมเพลเฮงหน้านี่ในโอนก็มาพอดีเลยมาพอดีกินเลยเอ้า่อ่เขามาเามาสำียเีไีเจ้าอะอะไรวะอาเลยอยอยทีเาอะไรกัน

มนยังยูมันกุ้งแก้ววีกินแต่ตัวบุฟเฟ่ก็น้องห้าวกับไปกินแก้กินแต่อันเนื้อไม่นดฝ่าปบุฟเฟ่ยังมาแก้ววาชูวะยืมสวยอันหัวันึงย่กินเลยนะคือไปกินแต่ไม่ได้บีนไห่้แถยไปแล้วแมีอยู่นะไโดนทัใจอะไรเธอที่น้อยคได้เล่ได้หอห้าแต่ยังไม่ค่อยวา เป็นได้เฮ้ยแซ่บบ่แจ่มแซ่บถึงค่าของมาๆมาบ้านอีกคนโอ้ตัวเจ้ากินกับหมอย่าแซ่บบ่น้องอะนี่เป็นจังได๋แน่เอิ่นแซ่บๆพี่น้อง3คนนี้บ่มีไผอ้ำน้ำเนาะ ใ่เลยหนนี่ผมมีไผ่อ่ำน้ำเลยนะบทุกคนีบกันได้ให้หมันกระจุกกินะบ่นยอมเิมบ่ยอมเพิ่มไหมแซด้หกันว่าแบ่งกินแงยนด